เคยไหม มีทุกอย่างที่ควรทำให้มีความสุข แต่ใจกลับว่างเปล่า เคยไหม ตื่นเช้ามาแล้วไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตต่อไปทำไม คุณกำลังเบื่อสิ่งที่คนอื่นเรียกว่าความสำเร็จอยู่หรือเปล่า สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ย้อนรอยพุทธะ รายการที่จะชวนคุณย้อนกลับไปฟังเรื่องราวในพุทธประวัติที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน แล้วคุณจะเข้าใจธรรมะที่จะพาคุณค้นหาคำตอบให้กับชีวิตในวันนี้ ผ่านภาษาร่วมสมัยที่เข้าถึงได้ง่าย แต่ยังคงอิงพระไตรปิฎกและคำสอนดั้งเดิมอย่างเคร่งครัด ลองปิดตาแล้วจินตนาการดูสิครับ ยามค่ำคืนหนึ่งในเมืองพาราณสี เมืองที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดแห่งหนึ่งในยุคนั้น เสียงหัวเราะอันเบิกบานดังก้องออกมาจากคฤหาสน์หลังใหญ่ เสียงดนตรีไพเราะจากขลุ่ยไผ่ ชิงฉาบ พร้อมด้วยกลิ่นหอมของดอกมะลิและเครื่องหอมที่ฟุ้งไปทั่วบริเวณ งานเลี้ยงสุดหรูหรากำลังดำเนินอยู่ในบ้านของเศรษฐีคนหนึ่ง แขกผู้ดีนักการเมือง พ่อค้าผู้มั่งคั่ง และคุณหนูสาวๆผู้งดงาม ต่างพากันแต่งตัวด้วยผ้าไหมอันล้ำค่า เครื่องประดับทอง และเครื่องหอมมีราคา ทุกคนดูมีความสุข ทุกคนดูเปี่ยมไปด้วยความเบิกบาน แต่เดี๋ยวก่อนครับ ลองซูมกล้องเข้าไปที่มุมหนึ่งของงานเลี้ยงดูสิ นั่นคือยสะ หนุ่มที่ควรจะเป็นศูนย์กลางของงานเลี้ยงคืนนี้ เขาคือบุตรชายของเจ้าของบ้าน หน้าตาหล่อเหลา รูปร่างสมส่วน ใส่เสื้อผ้าไหมที่มีราคาพอซื้อบ้านหลังเล็กได้ทั้งหลัง บนข้อมือมีกำไลทองคำแท้ ที่คอมีเครื่องประดับล้ำค่า แต่ดูสีหน้าของเขาสิครับ ถ้าคุณมองดีๆ คุณจะเห็นว่า แม้จะมีรอยยิ้มบนใบหน้า แต่ดวงตาของเขากลับไม่มีแสง มันว่างเปล่า เหมือนคนที่กำลังมองหาอะไรบางอย่าง แต่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังหาอะไร นี่หรือความสุข ยสะพึมพำในใจ ขณะที่สาวงามคนหนึ่งเข้ามาเชิญให้เขาไปร่วมวงดนตรี ขอโทษครับ สักครู่นะ ยสะตอบด้วยเสียงที่พยายามจะฟังดูร่าเริง แต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนใครเอาผ้าหนาๆมาคลุมหัวใจเอาไว้ เขาเดินผ่านผู้คนไปอย่างไร้จุดหมาย มองดูแขกผู้ดีที่กำลังพูดคุยกันเรื่องการค้าขาย การเมือง ความร่ำรวย และชื่อเสียง ทุกคนดูมีชีวิตชีวา มีเป้าหมาย มีความหวัง แล้วผมล่ะ คำถามนั่นเอง ผมมีอะไรที่ต้องการจริงๆหรือเปล่า รู้ไหมครับ หากเราจะเทียบเคียงกับโลกปัจจุบันของเรา ยสะในเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนคนหลายๆคน ที่เราเจอกันทุกวัน คนที่ดูจากภายนอกแล้วมีทุกอย่าง ที่สังคมบอกว่าควรจะทำให้เรามีความสุข มีเงิน มีสถานะ มีรูปหน้าตา มีคนรัก มีเพื่อนมากมาย มีงานดี มีบ้านสวย มีรถดี มีของใช้ที่แพง มีการศึกษาดี มีครอบครัวที่ดี แต่ทำไมใจถึงยังว่างเปล่า ทำไมยังรู้สึกเหมือนมีบางอย่างขาดหายไป ทำไมยังรู้สึกเหมือนกำลังแสดงบทบาทอยู่ตลอดเวลา ยสะนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้สัก แกะสลักลายประณีต มองออกไปนอกหน้าต่าง ฟังเสียงเพลงและเสียงหัวเราะที่ดังอยู่เบื้องหลัง แต่ในใจเขากลับรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ได้อยู่ในที่นั่น ทุกคืนก็เหมือนเดิม เขาคิด ทุกวันก็เหมือนเดิม กิน นอน เที่ยว สนุก หัวเราะ แล้วก็นอน แล้วตื่นมาก็ทำซ้ำ แล้วมันมีจุดหมายอะไร ยสะรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมอยู่ในมหาสมุทรแห่งความว่างเปล่า แม้จะมีคนมากมายอยู่รอบตัว แต่เขากลับรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างบอกไม่ถูก แล้วในคืนนั้น ยสะก็ตัดสินใจทำสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อน เขาลุกขึ้นจากเก้าอี้ เดินผ่านกลุ่มแขกที่กำลังสนุกสนาน ผ่านพ่อแม่ที่กำลังต้อนรับแขก และออกจากบ้านไปอย่างเงียบๆโดยไม่มีใครสังเกต อากาศกลางคืนเย็นสบาย ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว เสียงแสงสีจากในบ้านก็ค่อยเบาลง จนกลายเป็นเพียงเสียงรำไรอยู่ไกลๆ ยสะเดินไปตามถนนโดยไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะไปไหน แต่รู้แค่ว่าเขาต้องการออกไปจากที่นั่น อุคิโต ขันทิโต เขาพึมพำเป็นภาษาที่เรียนมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งแปลว่า ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ คำนี้ออกมาจากปากเขาเหมือนคำคร่ำครวญ เหมือนเสียงร้องจากส่วนลึกของจิตใจที่ถูกปิดกั้นมานาน เขาเดินไปเรื่อยๆ จนมาถึงอุทยานแห่งหนึ่งนอกเมือง ที่นั่นเงียบสงบ มีแต่เสียงใสๆของแมลงยามค่ำคืน และเสียงใบไม้ไหวเอื่อยเมื่อลมพัดผ่าน แล้วในความมืดนั้น เขาก็เห็นแสงอ่อนๆ ลอยอยู่ใต้ต้นไผ่ใหญ่ต้นหนึ่ง เมื่อยสะเดินเข้าไปใกล้ เขาก็เห็นร่างของผู้ชายคนหนึ่ง นั่งใต้ต้นไผ่ใหญ่ในท่านั่งสมาธิ ร่างกายตรง ใบหน้าสงบนิ่ง แววตาเปี่ยมไปด้วยความเมตตา และมีออร่าแห่งความสงบที่เล็ดลอดออกมาจากทั้งตัว นี่มัน ยสะรู้สึกประหลาดใจ เพราะแม้จะไม่เคยพบหน้าผู้ชายคนนี้มาก่อน แต่เขากลับรู้สึกเหมือนได้พบกับใครที่รู้จักมานาน บางอย่างในตัวเขาบอกว่า นี่ไม่ใช่คนธรรมดา พระพุทธเจ้า เพราะนั่นคือพระองค์ เบิกพระเนตรและรอยยิ้มอันอ่อนโยนก็ปรากฏบนพระพักตร์ ยสะ พระองค์ตรัสด้วยพระสุรเสียงที่นุ่มนวลแต่แผ่ซ่านไปทั่ว เธอดูเหนื่อยล้านะ ยสะสะดุ้ง ไม่ใช่เพราะพระองค์รู้จักชื่อเขา แต่เพราะคำพูดนั้นเสียงดังเข้าถึงส่วนลึกของใจของเขาได้อย่างน่าอัศจรรย์ เขารู้สึกเหมือนมีใครมาค่อยๆถอดภาระหนักออกจากบ่าของเขา ท่าน ท่านเป็นใคร ยสะถามด้วยเสียงสั่น ข้าเป็นเพียงผู้ที่เคยหลงทางเหมือนเธอ พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนิ่มนวล และได้พบทางออก ยสะ เธอไม่ได้บ้า เธอกำลังตื่นต่างหาก เพราะคำว่าตื่น นั้นทำให้ยสะรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่า เขานั่งลงบนผืนหญ้าโดยไม่รู้ตัว สายตาจับจ้องไปที่พระพุทธเจ้า เหมือนคนที่เพิ่งเห็นแสงสว่างครั้งแรกหลังจากอยู่ในความมืดมานาน ข้า ข้ารู้สึกเหมือนทุกอย่างไม่มีความหมาย ยสะเอ่ยออกมาด้วยเสียงที่แหบแห้ง ข้ามีทุกอย่างที่คนอื่นปรารถนา แต่ทำไมใจข้าถึงรู้สึกว่างเปล่า พระพุทธเจ้าพยักพระเศียรอย่างเข้าใจ เพราะเธอกำลังมองหาความสุขในที่ที่ไม่มีความสุขแท้จริง ยสะ สิ่งที่เธอเรียกว่าความสุขนั้น มันเป็นเพียงความสุขชั่วคราวที่มาพร้อมกับความทุกข์แฝงอยู่เสมอ ลมค่ำพัดผ่าน ใบไผ่เอื่อยไหว เสียงแสงจากงานเลี้ยงในเมืองยังคงดังอยู่ไกลๆ แต่ที่นี่กลางป่าใหญ่ ท่ามกลางความเงียบ กลับเป็นจุดเริ่มต้นของบทสนทนา ที่จะเปลี่ยนชีวิตของยสะไปตลอดกาล แล้วพระพุทธเจ้าก็เริ่มแสดงธรรมในรูปแบบที่เรียกว่าอนุปุพพีกถา ซึ่งแปลว่าการเทศนาแบบเป็นลำดับขั้น ในการสอนที่พระองค์จะค่อยๆนำผู้ฟังจากระดับเข้าใจพื้นฐาน ไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นเป็นขั้นเป็นขั้น ยสะ ขั้นแรก เธอต้องเข้าใจเรื่องทาน คือการให้ การแบ่งปัน พระพุทธเจ้าพูด เธอมีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่เธอเคยรู้สึกสุขใจจริงๆจากการให้หรือไม่ ยสะครุ่นคิด เขานึกถึงครั้งที่เขาแจกเงินให้คนจน หรือช่วยเหลือคนยากไร้ ใช่แล้ว ช่วงเวลาที่เขารู้สึกสุขใจจริงๆ กลับเป็นช่วงเวลาที่เขาให้ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เขาได้รับ ขั้นต่อไป คือศีล การประพฤติที่ดีงาม การไม่ทำร้ายตัวเองและผู้อื่น พระพุทธเจ้าดำเนินต่อ ความสุขจากการมีทรัพย์สมบัติ เป็นความสุขจากภายนอก แต่ความสุขจากการประพฤติที่ดี เป็นความสุขจากภายใน ยสะพยักหน้า เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า ทำไมแม้จะมีทุกอย่าง แต่เขาไม่เคยรู้สึกสงบอย่างแท้จริง และขั้นสุดท้าย คือสวรรค์ แต่แม้แต่สวรรค์ก็ยังไม่ใช่ที่สิ้นสุดของความทุกข์ เพราะสวรรค์ก็ยังไม่เที่ยง ยังต้องมีการเกิด แก่ เจ็บ ตาย เมื่อเห็นว่ายสะเริ่มเปิดใจและพร้อมรับฟัง พระพุทธเจ้าจึงเริ่มแสดงธรรมเฉพาะคืออริยสัจสี่ ยสะ ตอนนี้ข้าจะบอกความจริงที่ข้าค้นพบ ความจริงข้อแรกคือ ทุกขสัจ ชีวิตนี้มีความทุกข์ แก่ เจ็บ ตาย พลัดพรากจากสิ่งที่รัก ต้องเจอสิ่งที่เกลียด และไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ ยสะรู้สึกเหมือนมีคนมาถอดหน้ากากที่เขาใส่อยู่ออก เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงรู้สึกว่างเปล่า เพราะเขาพยายามหลีกหนีความจริงข้อนี้ด้วยการตามหาความสุขจากสิ่งภายนอก ความจริงข้อที่สองคือ สมุทัยสัจสาเหตุของความทุกข์คือตัณหา ความอยาก ความต้องการ ความยึดมั่นถือมั่น ยสะ เธอทุกข์ไม่ใช่เพราะเธอไม่มีอะไร แต่เพราะเธอต้องการอะไรบางอย่างที่ไม่รู้ว่าคืออะไร คำพูดนี้เสียบเข้าใจยสะแทบทะลุ เขาเงยหน้าขึ้นมองดวงดาว แล้วน้ำตาก็ไหลริน ไม่ใช่น้ำตาเศร้า แต่เป็นน้ำตาของคนที่ได้เห็นความจริงเป็นครั้งแรก ความจริงข้อที่สามคือ นิโรธสัจ ความทุกข์สามารถดับได้ เมื่อตัณหาดับ ความทุกข์ก็ดับ แล้วยสะถามด้วยเสียงสั่น ข้าจะทำอย่างไรให้ตัณหาดับได้ นั่นคือความจริงข้อที่สี่ มรรคสัจ มีทางที่จะไปถึงการดับทุกข์ได้ นั่นคืออริยมรรคมีองค์แปด ขณะที่พระพุทธเจ้าตรัสอธิบายอริยมรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะไรบางอย่างในใจของยสะเริ่มเปลี่ยนแปลง เขาเริ่มเข้าใจว่าทุกอย่างที่เขาคิดว่าเป็นปัญหา ที่จริงแล้วกลับเป็นประตูสู่การเข้าใจความจริง ความว่างเปล่าที่เขารู้สึก ไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นสัญญาณที่ใจส่งออกมาว่า เขากำลังมองหาอะไรในที่ผิด เธอเข้าใจแล้วใช่ไหม ยสะ พระพุทธเจ้าถาม ยสะพยักหน้าอย่างช้าๆ ในดวงตาของเขาเริ่มปรากฏแสงสว่าง ไม่ใช่แสงที่เห็นด้วยตา แต่เป็นแสงแห่งปัญญา เป็นแสงของการเข้าใจความจริง ข้า ข้าเห็นแล้ว ยสะกล่าวเป็นเสียงเบาๆ ข้าเห็นว่าสิ่งที่ข้าตามหามานั้น มันไม่มีอยู่จริงในโลกแห่งรูปธรรม แต่มันอยู่ในการปล่อยวาง ในการไม่ยึดมั่น ในการเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง นั่นคือช่วงเวลาที่ยสะเกิดธรรมจักษุ คือดวงตาเห็นธรรม เขาเข้าใจอริยสัจสี่อย่างแท้จริง เขาเห็นว่าสิ่งที่เขาเคยยึดมั่นนั้นล้วนไม่เที่ยง เข้าใจกฎแห่งกรรม และเห็นทางสู่การดับทุกข์อย่างชัดเจน หลังจากที่ยสะเกิดดวงตาเห็นธรรม ความเงียบอันศักดิ์สิทธิ์ก็ปกคลุมอุทยานแห่งนั้น เสียงแสงจากการเลี้ยงในเมืองยังคงดังอยู่ไกลๆ แต่สำหรับยสะแล้ว เสียงนั้นเหมือนมาจากโลกอื่น โลกที่เขาเคยอยู่แต่ไม่อาจกลับไปได้อีกแล้ว พระองค์ ยสะเอ่ยออกมาด้วยเสียงที่เปลี่ยนไป เสียงที่มีความมั่นใจและความสงบใหม่ ข้าอยากขอเป็นศิษย์ของพระองค์ ข้าอยากเรียนรู้วิธีการปฏิบัติให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น พระพุทธเจ้าพิจารณาดูยสะอย่างลึกซึ้ง พระองค์เห็นว่าหนุ่มคนนี้ไม่ได้พูดจากอารมณ์ชั่วขณะ แต่เป็นการตัดสินใจที่มาจากการเข้าใจอย่างแท้จริง ยสะ การเป็นศิษย์ของข้าไม่ใช่เรื่องง่าย พระพุทธเจ้าตรัสอย่างเมตตาแต่เคร่งครัด เธอจะต้องสละสิ่งที่เคยยึดมั่น เปลี่ยนวิถีชีวิตจากรากฐาน เธอพร้อมแล้วหรือ ข้าพร้อมแล้วพระองค์ ยสะตอบโดยไม่ลังเล สิ่งที่ข้าเคยยึดไว้ในใจ ตอนนี้ข้าเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่ของจริง ไม่ใช่สิ่งที่จะให้ความสุขที่แท้จริง ข้าอยากเดินตามทางที่พระองค์สอน ขอพระองค์เมตตารับข้าเป็นศิษย์และโปรดให้ข้าได้บวชเถิด เอหิภิกขุยสะ พระพุทธเจ้าตรัส ซึ่งแปลว่ามาเถิดภิกษุยสะ นั่นคือคำบรรพชาแบบพิเศษที่พระพุทธเจ้าทรงให้เฉพาะผู้ที่มีบุญบารมีสูง แม้ภายนอกเขาจะยังอยู่ในร่างเดิม แต่ใจของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ด้วยคำเดียวที่พระพุทธเจ้าตรัส เอหิภิกขุยสะได้กลายเป็นภิกษุโดยสมบูรณ์ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก แต่อยู่ที่หัวใจของเขา ความโลภ ความโกรธ ความหลง ที่เคยครอบงำใจเขา เริ่มค่อยๆจางหายไป ข้ารู้สึกเบา ยสะพึมพำ เบาเหมือนนกที่เพิ่งถูกปล่อยออกจากกรง ขณะเดียวกันที่บ้านของเศรษฐี พ่อแม่ของยสะเริ่มตื่นตระหนก เมื่องานเลี้ยงเลิกกันแล้ว พวกเขาก็พบว่าลูกชายหายไป ยสะอยู่ไหน แม่ของเขาถามด้วยเสียงกังวล เมื่อกี้ก็ยังอยู่ในงาน ไปไหนได้เนี่ย พ่อตอบด้วยความไม่เข้าใจ พวกเขาส่งคนไปค้นหาทั่วเมือง ถามเพื่อนๆของยสะ แต่ไม่มีใครเห็นเขา จนในที่สุดก็มีคนมาบอกว่าเห็นยสะเดินออกจากบ้านไปทางอุทยานนอกเมือง ลูกเราจะไม่ทำอะไรโง่ๆหรอกใช่ไหม แม่ของยสะร้องไห้ พ่อของเขาไม่ได้ตอบ แต่ในใจก็เต็มไปด้วยความกังวล เขารู้ว่าลูกชายเศร้าโศกมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ไม่คิดว่าจะร้ายแรงขนาดนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น พ่อของยสะพร้อมด้วยคนใช้หลายคน ออกตามหาลูกชาย ด้วยความคิดว่าถ้าเจอแล้วจะลากตัวกลับบ้านให้ได้ เมื่อมาถึงอุทยาน พวกเขาก็เห็นยสะนั่งอยู่ใต้ต้นไผ่ ในท่าของผู้ที่เพิ่งบรรพชา นั่งสมาธิอย่างสงบ บนใบหน้ามีรอยยิ้มที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน ยสะ ลูก พ่อของเขาวิ่งไปหา เกิดอะไรขึ้น ทำไมลูกแต่งตัวแบบนี้ ยสะเบิกตาขึ้น แล้วกราบพ่อด้วยความเคารพ พ่อครับ ลูกสบายดีครับ สบายดี พ่อของเขาร้องออกมา ลูกหายตัวไปทั้งคืน แม่เจ้าเครียดมาก แล้วตอนนี้มาปรากฏตัวในท่าทางแบบนี้ และบอกว่าสบายดี พ่อครับ ยสะกล่าวด้วยเสียงสงบ ลูกขอโทษที่ทำให้พ่อแม่เป็นห่วง แต่ลูกต้องการบอกพ่อว่า ลูกได้พบสิ่งที่ลูกตามหามาตลอดชีวิตแล้ว อะไรกัน สิ่งที่ตามหา พ่อของเขายังไม่เข้าใจ พ่อครับ พ่อเคยรู้สึกไหมว่า แม้จะมีทุกอย่างแล้ว แต่ยังรู้สึกว่าขาดอะไรบางอย่าง ยสะเริ่มอธิบาย พ่อของเขาใคร่ครวญในใจลึกๆ เขาก็เคยรู้สึกแบบนั้นบ้าง แต่เขาไม่เคยให้ความสำคัญ ลูกได้พบครูที่สอนลูกว่า ความทุกข์ที่เรารู้สึกนั้นมาจากไหน และจะหยุดได้อย่างไร ยสะชี้ไปที่พระพุทธเจ้าที่นั่งไม่ไกลนัก พ่อของยสะมองไปตามที่ลูกชายชี้ แล้วก็เห็นพระพุทธเจ้านั่งอยู่ใต้ต้นไผ่ ในท่าทางอันศักดิ์สิทธิ์ ทันทีที่เขามองสบตากับพระพุทธเจ้า เขาก็รู้สึกได้ถึงความสงบ และความเมตตาอันไม่อาจบรรยาย นั่น นั่นคือใคร เขาถามด้วยเสียงเบา นั่นคือพระพุทธเจ้า พ่อครับ ผู้ตื่น ผู้รู้แล้ว ยสะตอบ พระองค์ได้สอนลูกเรื่องความจริงของชีวิต ทำให้ลูกเข้าใจว่า ทำไมเราถึงทุกข์ และจะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้อย่างไร พ่อของยสะเดินเข้าไปหาพระพุทธเจ้า เมื่อเข้าใกล้ เขาก็รู้สึกถึงพลังงานแปลกๆ ที่เล็ดลอดออกมาจากพระองค์ เป็นพลังงานที่ทำให้เขารู้สึกสงบ ปลอดโปร่ง เหมือนได้กลับมาบ้านหลังจากเดินทางไกล ท่าน เขาคุกเข่าลงต่อหน้าพระพุทธเจ้า ขอโทษที่มารบกวน ข้าเป็นพ่อของยสะ ข้าอยากทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายข้า เพราะเมื่อคืนเขายังเป็นอีกคน แต่เช้านี้กลับเป็นอีกคน พระพุทธเจ้ายิ้ม เขาไม่ได้เป็นคนอื่น แต่เขาได้กลายเป็นตัวเขาที่แท้จริง ท่านเศรษฐี ลูกของท่านได้ค้นพบความจริงที่ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งที่เราครอบครอง แต่มาจากการที่เราไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆ คำพูดนี้ทำให้พ่อของยสะรู้สึกประหลาดใจ เพราะเขาเองก็เคยรู้สึกแบบนั้นบ้าง ในยามที่เขาได้ช่วยเหลือคนอื่น หรือในยามที่เขาไม่ต้องกังวลเรื่องทรัพย์สมบัติ แต่ แต่ถ้าทุกคนคิดแบบนี้ แล้วโลกจะเป็นอย่างไร เขาถาม โลกจะสงบ พระพุทธเจ้าตรัสอย่างเรียบง่าย เพราะความทุกข์ส่วนใหญ่ของมนุษย์มาจากความโลภ ความโกรธและความหลง หากคนไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง โลกจะไม่มีสงคราม ไม่มีการแย่งชิง ไม่มีความอิจฉา พ่อของยสะนิ่งไปนาน ในใจเขาเริ่มเข้าใจคำพูดของพระพุทธเจ้า และเริ่มเข้าใจว่าทำไมลูกชายของเขาถึงดูสงบและมีความสุขเช่นนี้ หลังจากฟังคำอธิบายของพระพุทธเจ้า พ่อของยสะก็ขออนุญาตนั่งลงฟังธรรมด้วย ในใจเขาเริ่มเกิดความอยากรู้อยากเห็น เพราะเขาสังเกตเห็นว่าลูกชายของเขาดูมีความสุขอย่างแท้จริง เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี พระเจ้าค่ะ พ่อของยสะกราบ ข้าอยากทราบว่าหลักธรรมที่พระองค์สอนลูกชายข้านั้นมันคืออะไร ทำไมถึงเปลี่ยนเขาได้ขนาดนี้ พระพุทธเจ้าพิจารณาดูพ่อของยสะแล้วทรงเห็นว่าเขาเป็นผู้ที่มีใจเปิดกว้างและพร้อมจะรับฟัง จึงเริ่มแสดงธรรมเป็นขั้นตอน เช่นเดียวกับที่ทรงแสดงแก่ยสะ ท่านเศรษฐี การให้ทาน การทำความดี การไม่ทำร้ายผู้อื่น สิ่งเหล่านี้ท่านเคยทำมาแล้ว และท่านก็รู้สึกสุขใจจากการทำ ใช่หรือไม่ พระพุทธเจ้าถาม พ่อของยสะพยักหน้า เขานึกถึงครั้งที่เขาช่วยเหลือคนจน สร้างถนน ขุดบ่อน้ำให้ชุมชน จริงอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัส ช่วงเวลาที่เขารู้สึกสุขใจจริงๆ กลับเป็นช่วงเวลาที่เขาให้ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เขาได้รับ แต่แม้แต่ความสุขจากการให้ ก็ยังไม่ใช่ความสุขสูงสุด พระพุทธเจ้าตรัสต่อ เพราะมันยังผูกพันอยู่กับการกระทำ ยังมีตัวตน ตัวเขา ยังมีผู้ให้ ผู้รับ สิ่งที่ให้ พ่อของยสะฟังด้วยความตั้งใจ เขาเริ่มเข้าใจทีละนิด ความสุขสูงสุด คือความสุขที่เกิดจากการไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดๆ รวมทั้งตัวตนของเราเอง พระพุทธเจ้าอธิบาย เมื่อเราเข้าใจว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง ทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน เราจะไม่ยึดติด และเมื่อไม่ยึดติด เราจะเป็นอิสระ ขณะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม บรรยากาศรอบๆเริ่มเปลี่ยนไป เสียงนกป่าเริ่มส่งเสียง แสงแรกของวันใหม่เริ่มส่องผ่านใบไผ่ แต่ที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงในใจของพ่อยสะ ข้า ข้าเข้าใจแล้ว พ่อของยสะกล่าวด้วยเสียงสั่น ข้าใช้ชีวิตมาตลอดด้วยการสะสม การครอบครอง การป้องกัน แต่สิ่งเหล่านั้นไม่เคยทำให้ข้ามีความสุขอย่างแท้จริง ข้ามีความสุขจริงๆ เมื่อข้าไม่คิดถึงสิ่งเหล่านั้น นั่นคือช่วงเวลาที่พ่อของยสะก็เกิดดวงตาเห็นธรรม เขาเข้าใจอริยสัจสี่ เข้าใจว่าความทุกข์มาจากไหน และจะดับได้อย่างไร จากวันนั้นชีวิตของครอบครัวยสะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ยสะได้ปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง จนในที่สุดก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ ส่วนพ่อของเขาก็กลายเป็นอุบาสกผู้เคร่งครัด ใช้ทรัพย์สมบัติเพื่อถวายสนับสนุนพระสงฆ์และช่วยเหลือผู้คน แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ พ่อของยสะไม่ได้ทิ้งความเป็นเศรษฐี แต่เขาได้เรียนรู้วิธีการใช้ความมั่งคั่งอย่างมีสติ ไม่ยึดติด ไม่โลภ และใช้เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม คุณเคยรู้สึกไหมว่า แม้จะประสบความสำเร็จในสายตาคนอื่น แต่ภายในใจกลับรู้สึกว่างเปล่า เคยรู้สึกไหมว่า คุณกำลังไล่ตามอะไรบางอย่างที่ไม่รู้ว่าคืออะไร เคยรู้สึกไหมว่า ทุกวันเหมือนเดิม ไม่มีความหมาย นั่นอาจเป็นเพราะเราไปมองหาความสุขในที่ผิด เราคิดว่าความสุขมาจากการมี การได้ การเป็น แต่ความจริงแล้ว ความสุขที่แท้จริงมาจากการเข้าใจ การปล่อยวาง การไม่ยึดติด ยสะสอนเราว่าการมีทุกอย่างไม่ได้หมายความว่าเราจะมีความสุข แต่การเข้าใจทุกอย่างต่างหากที่จะทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง เขาสอนเราว่าความว่างเปล่าที่เรารู้สึกอาจไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นสัญญาณที่ใจส่งมาบอกว่าเรากำลังมองหาอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าความสุขผิวเผิน เขาสอนเราว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมภายนอก แต่เกิดจากการเปลี่ยนวิธีมองโลกภายใน ในมหาวรรคของวินัยปิฎกมีการบันทึกคำสอนสำคัญที่พระพุทธเจ้าตรัสในวันนั้นไว้ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง นั่นคือทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจากเหตุปัจจัย ล้วนมีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดไป วิราคะนิพพานัง ความคลายกำหนัดนำไปสู่นิพพาน การไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดๆ คือทางสู่ความสงบสุขสูงสุด คือเมื่อเราเลิกยึด เลิกอยาก ใจก็ไม่ทุกข์อีกต่อไป นั่นคือความสุขที่แท้จริง ที่พระองค์เรียกว่านิพพาน ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ผู้ที่ดำเนินชีวิตตามหลักธรรมจะมีความสุขอย่างแท้จริง ในตอนท้ายนี้ผมอยากให้คุณถามตัวเองว่าคุณกำลังไล่ตามอะไรอยู่ และสิ่งนั้นจะทำให้คุณมีความสุขอย่างแท้จริงหรือไม่ ความว่างเปล่าที่คุณรู้สึกอยู่บางครั้งอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่ต้องแก้ไข แต่เป็นสัญญาณที่ใจส่งมาบอกว่าคุณกำลังมองหาอะไรที่ลึกซึ้งกว่านี้ บางทีสิ่งที่คุณตามหาอยู่ไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ที่การเดินทาง ไม่ได้อยู่ที่การได้รับ แต่อยู่ที่การให้ ไม่ได้อยู่ที่การครอบครอง แต่อยู่ที่การปล่อยวาง เรื่องราวของยสะอาจจะเกิดขึ้นเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว แต่คำถามที่เขาตั้งขึ้น และคำตอบที่เขาค้นพบ ยังคงเป็นประโยชน์กับเราในโลกปัจจุบันนี้ ขอบคุณที่ร่วมย้อนรอยไปกับเราในวันนี้ครับ หวังว่าเรื่องราวและธรรมะที่ได้ฟัง จะกลายเป็นแสงเล็กๆ ที่ช่วยนำทางใจคุณในวันข้างหน้า พบกันใหม่ในตอนต่อไปกับย้อนรอยพุทธะ ที่จะพาคุณย้อนกลับไปฟังเรื่องของผู้ตื่นรู้ในแบบที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นด้วยนะครับ ขอให้เส้นทางข้างหน้าของคุณสว่างไสวและแสงธรรมนำทางใจคุณเสมอ สวัสดีครับ